สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาความถนัดทางคณิตศาสตร์ เรื่องระบบจำนวนจริง โดยพี่แท็บ วันอังคาร วิชาภาษาอังกฤษมต้น เรื่อง if clause conditional sentence โดยพี่ชิ วันพุธวิชาความถนัดทั่วไป วิชาภาษาไทย เรื่องเต็มแกดเชื่อมโยงด้วยเทคนิค สี่ step โดยพี่เต๋อ วันพฤหัสบดี วิชาสังคมศึกษามต้น เรื่องรีดพิษเศรษฐกิจไทย โดยครูป๊อปวันศุกร์วิชาความถนัดทางวิทยาศาสตร์ วิชาชีววิทยา เรื่องการแบ่งเซลล์ โดยพี่วิเวียน วันเสาร์วิชาความถนัดทางวิศวกรรมศาสตร์ วิชาเคมี เรื่องสมดุลเคมี โดยพี่เคน วันอาทิตย์ วิชาความถนัดทางวิทยาศาสตร์ วิชาฟิสิกส์ เรื่องไฟฟ้าสถิตโดยพี่นง มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวัน เวลา สิบเก้านาฬิกาทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นหกตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์